ก็ค่อนข้างลำบากอยู่ช่วงนี้คือแต่งหน้าก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ คือหน้าสดสุดๆ มันเยิ้มๆ ใช่ มันก็จะเยิ้มๆหน่อย พรุ่งนี้เราจะมีงานเทศกาลไข่อีสเตอร์ โห เรามีเงิน 7,000 ทำไงดีวะ มิ้นต้องไปนี่หว่า มิ้นต้องไป ตกปลาว่ะวันเนี้ย เพราะว่าพรุ่งนี้ไข่อีสเตอร์ ไข่อีสเตอร์นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะสามารถปลูกนู่นปลูกนี่นั่นได้ เพราะฉะนั้น แกรมันไม่ได้แล้วมะ มันไม่ได้ละ มิ้นจะสามารถปลูกอะไรนะ สตรอเบอรี่ได้ ยาเมเตกุดาไซ อุ้ย เราสามารถปลูกสตรอเบอรี่ได้ เพราะฉะนั้น เก็บก่อนนะ ฮึบ วันนี้ต้องไปปลูกว่ะ ดูทรงละ ว่าวันนี้ต้องเก็บพวกนี้ก่อน แล้วก็ต้องไปตกปลาก่อน เสียเงินรอบเดียวเก็บเกี่ยวได้2ครั้ง ใช่ เก็บเกี่ยวได้2ครั้ง ไอ้เก็บเกี่ยวเนี่ยแหละ โคตรคุ้ม คุ้มแบบคุ้มฝุดๆ เดี๋ยวดูก่อนนะ เรายังคราฟ ที่ตกปลาไม่ได้หรอ เอ้ย ที่ตกปลาไอ้สปริงเกอร์ไม่ได้ โคตรเศร้า วันนี้วันเกิดใครหรือเปล่า ไม่มี วันนี้รู้สึกโชคดี รถพ่อค้าปะ เดี๋ยวไปหาพ่อค้าขับ หาบเล่ ขับเล่คืออะไรก่อน ดูแป๊บ สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรขายบ้างคะเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรน่าซื้อสักอย่างเลยค่ะ เสียเงินเสียทองไปดีกว่า อะไรที่เป็นการเสียเงินเสียทอง เราจะไม่ทำ 9 โมงแล้ว โอ๊ย เดินเร็วๆสิ อุ้ย สวัสดีค่ะ ทักทายครับคุณมิ้น หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของคุณ แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สามี เทศกาลไข่อีสเตอร์คือวันพรุ่งนี้แล้ว ข้ออ้างที่ดีเลยที่จะได้ดื่มด่ำไวน์ชั้นดีในคอลเลกชันของฉัน อุ้ยหนูขอดื่มด้วยได้ไหมคะ ถึงหนูจะไม่ค่อยถนัดพวกแบบแอลกอฮอล์ แต่ว่าถ้าเป็นไวน์หนูก็สู้ตายนะคะ คุณแม่ เออ คุณแม่ว่ะ เต็มปากเต็มคำ ไป เราไม่เสียเวลาดีกว่า วันนี้เราจะไป ตกปลานะ วันนี้เพื่อเราจะได้เอาเงินไปซื้อสตรอเบอรี่ น้ำมันก็ขึ้น ไฟฟ้าก็ขึ้น เห็นเขาแชร์แต่ยังไม่เห็นแบบเป็นทางการ 91 จะ 50 แล้วไง จริงเหรอ 91 อะนะ โห โห โยโยโย sleep sleep ไป นอน ขึ้นทุกอย่างยกเว้นค่าแรง สมัยก่อน E 20 800เต็มถัง ตอนนี้ได้ครึ่งถัง โอ้เศร้าอ่ะ อุ๊ย ได้สปริงเกอร์แล้วทุกคน เย้การประมงเลเวล7แล้ว yes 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 หูหูได้ 4,000 เลยเหรอ เอามือทาบอก ว้าว แก 4,000 ดีนะที่วันนี้มินตัดสินใจในการตกปลา วันนี้มินจะได้มีเงินซื้ออะไร ซื้อต้นสตรอเบอรี่ ไปค่ะ มีเงินแล้วค่ะ มีเงินอยู่ 12,000แล้วแก กรีซแป๊บนึงนะ อ้าว เราลืมซื้อ อ๋อ เราจะซื้อต้นสตรอเบอรี่มาปลูก เราลืมไป ไป let's go ปลูกสัก3พอ เพราะว่าเงินเรามันก็ไม่ได้แบบ คือเงินเรามีเว้ย แต่ว่าประเด็นคือเราอ่ะจะไม่ stamina เราจะไม่พอ สวัสดีค่ะพี่แอร์ หนูมาซื้อสตรอเบอรี่ค่ะ อ่ะ เงินก็ไม่ได้มีเยอะ จะแสลนซื้อนู่นซื้อนี่ <laughs> มีตังค์อยู่ 9,000 ไม่ได้อะต้องไปอัปเกรดของ อัปเกรดนู่น อัปเกรดนี่ ฮาเรีย เสียใจว่ะ แค่นี้แหละ คุยกับชาวบ้านก่อน มีอาหารเพิ่มอีกไหม ฉันตั้งตารอเทศกาลนี้เลยล่ะ อือฮะ ขอคุยด้วยหน่อย อุ๊ย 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 ที่มีมากขึ้นคือวิกเตอร์ วิกเตอร์มารวมกลุ่มกับ3คนนี้ค่ะ ผมใส่กางเกงกับเสื้อเชิ้ตที่ดีที่สุดมาเลยนะครับวันนี้ อุ๊ย เขารู้แหละ ตัวเองอ่ะ ไม่ว่าจะใส่อะไรก็หล่อ โอ้ แหม เขารู้ดีน่ะ แต่ละคน ไข่ทำไมเหรอ อ้าว อีลุงนี่ โอ๊ยแม่สามี หล่อน มาคุยกับแม่สามีอย่างนี้หล่อนจะมาแย่งเหรอโซฟีแบบกระชับ super slim ฉันกังวลเวลาที่อยู่ท่ามกลางฝูงชนน่ะกลับบ้านไปสิ เธอฉันรู้นะ การที่เธอมายืนคุยกับแม่สามีของฉันแบบเนี้ยมันมีลับลมคมในใช่ไหม ฮะ มันทำไม เธอมีเรื่องอะไรจะคุยกับแม่สามีของฉันขนาดนั้น เดี๋ยวละมินเนี่ยเป็นอะไร ขอคุยกับชาวเมืองก่อนนะ เรานางเอกนะเฮ้ยอ๋อลืมโอ้ย ไม่ได้นะเขาอะเป็นสามีฉันมันบ้าที่สามีฉันเลยนะผู้ชายในเมืองนี้มีตั้งเยอะตั้งแยะเธอก็ไปจีบคนอื่นสิ เมื่อกี้เห็นลีนัสอยู่ตรงนู้น คุณลุง ไม่มีใครพูดกับฉันเลยนี่ไงหนูมาพูดกับคุณลุงแล้วโอ๊ยทำไมคุณลุงน่าสงสารเนี่ย ทุกคนพร้อมละเริ่ม ดีจ้ามาทันพี่มินไลฟ์สักทีโอ้ยสวัสดีจ้า ขอบคุณสำหรับบีทนะคะคุณเบนซ์
เอ้าตัวละครหญิงแม่กับตัวร้ายแย่งสามีออกโรงแล้ว5 5 5 5
ไม่จริง อย่ามาใส่ร้ายมินนะมินเป็นนางเอกปะ วันนี้แหละ ต้องเก็บได้20ใบตอนนี้ทุกคนพร้อมยัง Are you ready? Go! เชี่ยไข่อยู่ไหนวะ1โอ้โหแมปมันใหญ่อะ2หยุดฉันอะเดินเร็วเหอะ ฉันอะ3ชิดอุ๊4หยุดนะ ฉันอะ เดินเร็วเพื่อการนี้เหรอ เฮ้ย ไข่อยู่ไหนหมดวะ ตาถั่วไม่เห็นนี่แน่ นี่แน่ ชิด ไข่อยู่ไหนอีกวะ นี่แน่ ไออยู่ข้างตรงบนข้างบน10 ฟอง <laughs> มีใครได้มากกว่านี้อีกไหม มีใครได้มากกว่า10 ฟองอีกไหม ว้าวดูไข่พวกนี้สิ เดินเร็วแค่ไหนก็ไม่เคยทันคว้าใจเธอ <laughs> แกพาก็ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะแม้ท่านสามารถให้เด็กๆพวกเธอมาเก็บขยะกันให้ได้แบบนี้มากเราคงจะได้เป็นเมืองที่จะไม่ต้องมาพูดเลยลุงตู่เอ้ยคุณลุงเลวิส ตัวละครไหนตัดหน้าคุณมินตบหมดและผู้ชนะเลิศในปีนี้ก็คือ มิ้นเห็นไหม สมกับที่เหนื่อย นี่ คือมันก็แน่อยู่แล้วนะคะ คือดิฉันเนี่ยรีบวิ่งสุดชีวิตเพื่อที่จะได้ของมายังไงล่ะ เอ้ยใส่หมวกให้น่ารักจังเลยนะ ไป ปลูกต้นไม้กันเถิด มีตรงไหนอีกวะ อ้าว เดี๋ยว อ๋อ ตรงนี้ อุ้ย แต่มันยังเหลืออยู่เลยอะ แป๊บนึงนะ เวลามันยังเหลืออยู่เลย ขอตัดไม้ทำลายป่าแป๊บนึง ไม่ stamina มินเนี่ยยังเหลืออยู่เลย นิดนึง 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 ไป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 นอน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  คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ตัดต้นไม้ได้นิดนึงก็ยังดี ไม่ได้เงิน ได้วะ อุ๊ย อุ๊ย ได้ตั้ง50 บาท สมกับที่ลงมอด ทรงผมใหม่เหรอ ใช่ค่ะ เป็นทรงผมใหม่ พอดีว่าลงมอดนะคะ ทรงผมแสนสวย นี่ โอ้ยวันนี้วันเกิด แฮร์รี่ ว้าว คุณพ่อให้เงิน เก็บ เก็บ ไปตกปลาเก็บไปก่อน ช่วงนี้ชี้แนะ เดี๋ยวขอไปนี่ก่อน ไอ้นี่อยู่ไหนวะ อยู่นี่ โอเค รูบี้โทปาส นี่ไงโทปาสมีตั้ง6อัน ทำไมคน stream น่ารักจัง เฮ้ย โอ้ย แม่ เขินนะเนี่ย ซอยต้นหลิวบ้านของเอมิลี่และเฮลี่ วันนี้วันนี้น่ะต้อง โอ้ยอยากไปตกปลาว่ะ อยากหาของให้ผู้ชายไม่เป็นไร วันนี้ไม่ว่าง ผู้ชายค่ะ วันนี้มีแผนทำอะไรไหมครับ ไม่มีค่ะ มาคุยกับคุณก่อน ผมนั่นเหรอครับ คงจะเล่น The Legend of ลง ฮะ Legend of ลงคืออะไรวะ คุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่ ถ้าเจอใครเดินผ่านมาก็คือคุยแล้วกัน โอ้โห เฮลี่ หล่อน หล่อน โห หล่อน 9:50 แล้วหล่อนจะไม่ออกมาจริงเหรอหล่อน เดี๋ยว10 โมงถ้านางไม่ออกมินไปจริงๆนะ โอเคนางไม่ออกมาน่าจะออกเที่ยงไปดีกว่า สายฟาร์มที่แปลว่าฟาร์มจริงๆที่เป็นฟาร์มจริงๆใช่ฟาร์มแบบฟาร์มยับยับยุยี่ เกมนี้อุ๊ยอุ๊ย อุ๊อุ๊ย quest นี้ไม่เคยเจอ เกมนี้มีอะไรเป็นพิเศษป่ะเพราะเกมแนวนี้เยอะมากก็เลยสงสัยเห็นคนน่ารักไว้เกมนี้ คุยทุกคนเหมือนเกมโปเกมอนเลยใช่ค่ะคือเกมนี้เป็นเกมที่ปลูกผักฟาร์มทำ quest นะคะมีไปเกาะอื่นแล้วก็แบบมี quest ให้เราทำเรื่อยๆนะคะปลูกนู่นปลูกนี่เลี้ยงสัตว์คือมันมีอะไรกิจกรรมให้เราทำเยอะมากคือถ้าเราชอบสาย Harvest Moon อยู่แล้วหรือเอาจริงค่ะโปเกมอนเรายังฟาร์มเวลเลยใช่ไหมแต่เกมนี้มินรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มากกว่านี้เยอะแล้วอันเนี้ยจริงๆถ้าเราเล่นนะอย่างมิ้นนะอันนี้มิ้นลงเป็น mod Stardew Valley Expanded ตอนแรกเนี่ย ฟาร์มเราหรือว่าเมืองอ่ะจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ NPC จะไม่เยอะขนาดนี้นะคะแต่เนี้ยพอมินอ่ะรู้สึกว่ามิน success ใน Stardew แบบ Original แล้วมินก็เลยมาลง mod เป็น Expanded ก็คือเป็น map ที่ใหญ่ขึ้นตัวละคร NPC มีเยอะขึ้น quest มีเยอะขึ้นนะคะเนี่ยแล้วก็จะมีอีเวนต์แบบนี้เยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมินก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเล่นขอให้เป็นวันที่ดีมินอ้าว ลุง อะไรนี่ <sighs> มอริสสัญญาว่าโจจ้าจะจัดการกับหินถล่มโดยทันทีซูซานถูกขังอยู่ที่บ้านและไม่สามารถออกมาได้ยกเว้นทางรถไฟ ตอนนี้เขาบอกให้ผมรู้ว่าการดำเนินการล่าช้าจนถึงต้นฤดูร้อนผมไม่สามารถทำอะไรได้เลย ลุงทำได้ลุงเอาจอบไปขุดทีละหินทีละก้อนน่ะเดี๋ยวมันก็ได้อะลุงในฐานะนายกเทศมนตรีของเมืองเพริแกนผมมีหน้าที่ดูแลให้ทุกคนปลอดภัย เมอริสกับผมจะได้รับการแก้ปัญหาเรื่องหินถล่มในไม่ช้าผมแค่โล่งใจที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บตอนหินถล่มอือฮึ เพิ่งสังเกตชุดนอนปะใช่ค่ะชุดนอน ผมต้องไปต่อมิ้น อย่าพยายามใช้ที่ขุดของคุณเพื่อจัดการหินเหล่านี้อ้าว อะไรวะกำลังจะบอกเลยว่าแบบ ใช้จอบขุด โธ่ ไม่ทันละปะ จริงๆเรามาถึงเหมืองได้ตั้งนานแล้วนะ สวัสดีค่ะทักทายค่ะทักทาย เจอใครทักทายหมดเลย ปะมีลงเหมืองด้วยเกมนี้ ปะ ดีกว่าปะชั้นที่40แล้วค่ะทุกคน ไวมาก ถือว่าวันนี้ก็ดวงไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคือดวงโชคไม่เข้าข้างคุณแต่ก็ไม่ได้แย่นี่ เย้ วันนี้ไม่ใส่แว่นล่ะมิ้นไปเลสิกมาแล้วครับ แม่นางอย่าเพิ่งกลับบ้าน เฮลี่ไหนวะ เฮลี่เดี๋ยว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มาละ น้องเหนื่อยมากนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ วันเกิดอะตัวทำแต้มใช่คือวันเกิดอะเป็นตัวทำแต้มที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นแบบ ไม่ทำก็ไม่ได้ เอ้ามี quest เจ้าได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว อือฮึ เจ้าแหยบย่างเข้าไปยังเหมืองด้วยความกล้าหาญอันสูงสุดมิ้น เพราะเราต้องการผู้มีทักษะเช่นเจ้าอยากมาเข้าร่วมกิลด์ของนักผจญภัยไหมล่ะ เข้าค่ะ เข้าเข้าเข้าโอเคเข้ามิ้นเจ้าสาบานหรือไม่ว่าจักปกป้องมวลมนุษย์จาก monster และจักทำทุกอย่างที่เจ้าทำได้เพื่อธำรงไว้ซึ่งประเพณีคุณค่าและอุดมการณ์แห่งกิลด์ของนักผจญภัย Yes พร้อมค่ะ ขออาวุธเทพๆหน่อยเด ในนามตัวแทนแห่ง Stardew Valley และสมาพันธ์อัศวินแห่งไพทาโกรัสข้าขอยอมรับเจ้าเข้าเป็นสมาชิกแห่งกิลด์ของนักผจญภัยคนที่23 3เล่นหวยเลยนะ23นะ23งวดนี้ 23ต้องมาละ ในฐานะสมาชิกแห่งกิลด์ของนักผจญภัยเจ้าได้รับอนุญาตให้ซื้ออาวุธหายากที่พวกเราทำขึ้นและค้นพบยังมีรางวัลนำจับและภารกิจที่เจ้าสามารถทำได้อยู่ที่กระดานประกาศข้างหลังข้าอีกด้วย ลุงดูเมมากไหมเปล่านั่นสิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิลด์นะมิ้นข้าคาดหวังว่าเจ้าจะนำมาซึ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ๆๆได้เลยลุง ขอบคุณค่ะ แต่ลุงหนูมีของมาให้ นี่แน่ ขอบใจนะข้าจะหาทางใช้เจ้านี่เองไม่เป็นไรค่ะขอบคุณคุณนินจาบูมสำหรับ bit ด้วยนะคะเป็น bit ที่น่ารักมาก bit ต้องหมา ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ มา โอ้ยเอาลืม <laughs> ซื้ออีกแล้ว <laughs> ลืมซื้ออีกละ อุ โห10 บาททุเรศที่สุด <laughs> ความ10 บาทนี้ โอ้ย โอ้แซลมอนเบอร์รี่โอ้ตายห่าน ตายแล้ว วันเกิดโอลิเวียด้วยแป๊บหนึ่งวันเกิดแม่ผัวสักครู่ โอลิเวีย Amethyst Diamond Earth Crystal Frozen Tear Ruby Topaz Yam เอาโทปาสไปให้แล้วกัน โอ้แม่เจ้าโว้ย ทุกคนมินขอโทษ มินขอโทษนะ
เธอต้องไม่พลาดนะหญิงมิ้นได้เวลาทำแต้มแล้ว
movement ขอเพิ่มเป็น2แล้วกันเดิน speed อะ <laughs> ขออนุญาตเดินไวแป๊บนึง เพราะว่าต้องไปหา salmon berry แล้วไม่ต้องทำเวลา ไปเราไปหา salmon berry ก่อนปะ go ขออนุญาตเดินเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่ทันจริงๆอะ โอ้โห เนี่ย มันไม่ทันเว้ย แล้วป่ามันผืนแผ่นดินอย่างใหญ่ ไม่ได้จริง ไม่ได้จริง มันจำเป็นเว้ย มันเป็นของจำเป็นจริงๆ สวัสดีค่ะ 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 เอานี่คือที่ไหน ไปละอันนั้นนั่นนั่นนั่นฉันจะไม่พลาด ไปแถวนี้ไม่มีเลยวะ ไม่นะ ฉันเดินมาผิดทางเหรอเนี่ย นี่แหละ จุดนี้อ้าว เปรต ไม่ skip เอ้า ยังไม่จบอีก ได้เหรอ อันนี้ไม่ skip นะคะ เพราะเป็น cutscene ใหม่ เราจะไม่ skip นะคะ เพราะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง อ๋อ ชาวไร่คนใหม่นี่ ในวันที่แดดดีๆแบบนี้ คุณเป็นยังไงบ้างล่ะ คุณมาเจอฉันตอนที่กำลังดูแลแปลงผักพอดีเลยนะเนี่ย ฉันกำลังหว่านปุ๋ยสูตรใหม่ของโจจ้าอยู่พอดี อ้าว แอนดี้ ฉันใช้ปุ๋ยของโจจ้าประจำมันทำให้พืชผลของฉันแข็งแรงและดูดี ฮะ ที่แท้ลุงก็เป็นทาสการตลาดของโจจ้าสินะ ว่าไงนะ เพิ่งมาเริ่มฟาร์มรวยรวยรวยงั้นเหรอ ฉันมีของจะให้เป็นตัวช่วยฉันดีเลยแหละ ส่งมาเลย Iridium Sprinkler ฉันมีเมล็ดสตรอเบอรี่ให้คุณ สตรอเบอรี่ของฟาร์มแฟร์เฮเวนขึ้นชื่อในกริมเพอร์ตันและเซอร์เชสเตอร์เวลเลยนะ โอ้ย เดี๋ยวส่งไปให้ที่กล่องจดหมายในวันพรุ่งนี้นะ ฉันต้องกลับไปทำงานต่อแล้วล่ะ ขอให้โชคดีมิ้น ออกไปเปิดดินบ้างล่ะ ขอโทษค่ะ ออกไปเปิดดินจะยังไงล่ะค่ะ Daddy แบบนี้จีบได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้นะคะ ดวงแบบไม่มีดวงจริงๆอะ ไป ปะ ได้แหวนอีกวงว่ะ เลิศสุด ได้รองเท้าคู่ใหม่ใช้ไรกว่าเดิม เริ่มเลย อ่ะ ปะกลับบ้านเรารักรออยู่ พอใจละ นอนละเด้อ ได้มา140 บาท เมื่อวันก่อนก็ได้10 บาท วันนี้ได้ร้อยเท่าไหร่ร้อยนิดๆได้เลย อุ้ย อรุณสวัสดิ์มิ้น ฉันแค่แวะมาเตือนคุณเกี่ยวกับพวกอีกาน่ะ ฉันตื่นมาเจอพวกมันจับกลุ่มกันที่แปลงผักของฉัน ก็จำเป็นจะต้องไล่พวกมันออกไปอะนะ มีแล้วลุง ฉันคิดว่าฟาร์มของคุณคงไม่เป็นไรหรอก ฉันอาศัยใกล้ๆกับป่า ก็เลยมีพวกมันมาอาศัยอยู่บนต้นไม้เพียบเลย พวกอีกาบ้าบอเอ้ย อุ้ย อุ้ย ใช่แล้วพวกมันนั่นแหละ พวกที่กินของเน่าๆ แต่เหมือนพวกมันจะไม่กินพืชผลของคุณเหมือนกับที่ฉันโดนนะ แน่นอนสิลุง เพราะฉันอะคุยกับอีกาได้สักที่ไหนกอไก่กูกู เป็นความคิดที่ดีถ้าเธอทำหุ่นไล่กาเพิ่มขึ้นอีก ถ้าทำได้นะทำได้ดิลุง นี่ลุงบูลลี่เหรอ ลุง ฮะ ลุงพูดดีๆสิ พูดใหม่ อ้าวลุง ขอบคุณนะให้ทั้ง3อัน ขอเดินไวแป๊บ เออ มันเดินตามมินไม่ทันเว้ย สปีดบูท อันแอน เฮ้ย รีบเดินไป อุ๊ย ที่รัก แม่แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่คืบหน้าสักที ผมพยายามอยู่ครับแม่ มันมีงานไม่มากที่ไกลจากตัวเมือง อย่าทะเลาะกัน ลูกคิดจะย้ายกลับไปที่เมืองซือๆได้เปล่าเนี่ย ไม่ครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะย้ายไปที่นั่น เพราะอยากอยู่ที่นี่มากกว่า ถ้าอย่างนั้น ลูกก็ควรจะรีบตั้งใจหางานให้ได้สักทีนะวิกเตอร์ <laughs> ฮะ เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้น ผมจะออกไปสูดอากาศหน่อยนะ แม่ไม่เข้าใจตุ้ม อ้าวชิดเกิดอะไรขึ้นวันนี้ เกิดอะไรขึ้นคะคุณแม่ ขอโทษทีนะมิ้นเมื่อกี้เราวุ่นวายกันนิดหน่อยนะ วิกเตอร์จะชอบเปลี่ยนเรื่องตลอดเวลาฉันพูดถึงเรื่องการทำงานน่ะเขาเป็นคนฉลาดนะได้อันดับก็ต้นๆในชั้นเรียนตลอดแล้วก็ชอบจะอ่านหนังสืออยู่ตลอดด้วยแต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงยังหางานไม่ได้สักทีเนี่ย ก็คุณแม่รวยขนาดนี้เป็นหนูหนูก็ไม่หางานแล้วค่ะ ฉันรู้สึกว่าเขาอยู่ติดบ้านจนเป็นนิสัยไปแล้วนะสิเลยกังวลเรื่องอนาคตของเขา แม่คะถ้าหนูเป็นวิกเตอร์หนูก็อยู่บ้าน ฉันมีธุระต้องไปทำคุณจะใช้ห้องสมุดของเราก็ได้นะถ้าต้องการ ขอบคุณมากค่ะคุณแม่หนูไปตามผัวแป๊บ ที่รัก คุณอยากรับงานพาร์ทไทม์ไหม ไม่ค่ะที่รักเดี๋ยวเขาเอาปลามาให้นะที่รัก ที่รักรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาจะเอาปลาดีๆมาให้เลย อ้าวผิด ที่รักเขาจะหาปลามาให้ตัวเอง มา ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเขาจะทำงานพาร์ทไทม์ไป2 เท่าเอง เขา แป๊บนึงนะที่รัก เชี่ยวันนี้ปลามันเป็นใจว่ะ เฮ้ยวันนี้ปลามันเป็นใจให้เราตกได้ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง นี่ไง เฮ้ยวันนี้ก็มี คือเราจำเป็นนะ ขออนุญาตหาของป่าบวกกับ อะไรวะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าใบ clover อยากได้ใบ clover อีกอ่ะ ไม่ไหวว่าจะอ้วกแป๊บนึง ไป 1.6 เหมือนเดิมก่อนโหไม่ไหว วิ่งไวเกินตากูมองไม่ทันไปหมดละ อืม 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 ไม่แย่นะครับ ขออนุญาต ไปขายรองเท้าก่อน สวัสดีค่ะ มาขายรองเท้าค่ะ พอดีมันล้นค่ะ มันล้น ไปละค่ะ ไม่มีอะไร อยากลองไปดูโซนนั้นจังเลย มันมีอะไรวะ โซนนี้คืออะไรอะ อ๋อ คืออันนี้ โอเค เราก็เคยมาแล้วนี่หว่ามิ้น เอ้ย นี่ไปได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อ้าว มาแค่นี้ โธ่ ไอเราก็นึกว่าแบบมีอะไร พรุ่งนี้ขอเคลียร์ฟาร์มก่อน นี่เนี่ย นอน ไม่แน่ใจว่าทางซ้ายของฟาร์มมันมีป่าไหม มินว่ามี ได้400ก็ยังดี ได้แบบตอนนี้มินได้เงินหลักร้อยเลยนะ ในแต่ละวันอะหลักสิบกับหลักร้อยมีแค่นี้